โอ้โหขับยากจริงโคตรแรง จะแตะ400หรือเปล่าแล้วกันว่าสมัครแล้วแล้วก็อุ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้าเชื่ออะไรวะเนี่ยและหลังจากที่ผมเนี่ยได้ลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าผมเนี่ยใช้จอยพวงมาลัยเล่นกับเกม Roblox ซึ่งรอบนี้เล่นกับ Roblox เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือจะมาเล่นรถป๋าบอลกับบ่าวอาร์มเดี๋ยวมาลองดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแล้วรถป๋าบอลกับบ่าวอาร์มเนี่ยจะแรงหรือเปล่านะครับจอยพวงมาลัยเล่นกับมอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะโอเคมาดูกันว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีรถอะไรบ้างนะส่วนใน map นี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ไซค์ซะส่วนใหญ่นะรถใหญ่ก็มีมาบ้างนะเดี๋ยวเรามาดู detail รถป๋าบอลกันก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะ และอันนี้คือหน้าตาของรถป๋าบอลนะครับโอ้โหเอาจริงแกะแบบมาจากรถจริงเลยวะเนี่ย สวยนะคือรถป๋าบอลเขาก็ตึงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูรถของบ่าวอาร์มอีกทีนึงว่ารถของบ่าวอาร์มเนี่ยเป็นยังไงบ้างนู่นไงรถบ่าวอาร์มใช่ปะใช่บอกนี่ไงรถบ่าวอาร์มนะครับอันนี้รถบ่าวอาร์มนะโอ้โหตัวสีม่วงจ้ะเดี๋ยวผมไปเอารถป๋าบอลก่อนต้องใส่เกียร์ด้วยคันนี้ อ้าวรถดับรถดับ รู้สึกว่าจะขับด้วยจอยพวงมาลัยนี่จะยากกว่าเดิมเดี๋ยวเรามาลองขับรถของป๋าบอลกันดีกว่านะครับ detail การนั่งนี่บอกเลยเฟี้ยวจัด <laughs> โคตรเท่ แต่แรงไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะมาเดี๋ยวลองขับกันเลยดีกว่าทุกคน อุ้ย แต่ขับยากนะเพราะว่าพวงมาลัยผมมันไม่ได้หมุนไปด้วยนะ โหขับเกียร์ยังไม่ทันตันเลยแอบเล่นยากว่ะแอบใช้ยากนะลองกับรถป๋าบอลมาเอาไปครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3ผมไม่รู้นะว่ามันต้องสับเกียร์รอบไหนเนี่ย อุ้ย200กว่าหรือ300เลยเหรอรถป๋าบอลน่ะ เกียร์4โหผมเหมือนเครื่องจะดับ โอ้โห เอ้า <laughs> ชนก่อนมาเดี๋ยวผมออกไปตั้งลำตรงนู้นก่อน คือมันมีสะพานไงมันเหิน เดี๋ยวมันเหินตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมจะพยายามคุมให้อยู่นะเพราะว่าพอใช้เป็นจอยพวงมาลัยเนี่ยไอ้เหี้ยคุมยากจริงเพราะว่าแบบเวลาเลี้ยวรอบเลี้ยวอ่ะคือปกติเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นี้มันควรจะได้ใช่ไหมคือนี้มันต้องแบบเหมือนรถยนต์อ่ะเหมือนรถยนต์ <laughs> มา เอาใหม่นะรอบนี้ลองรถป๋าบอลนะครับแบบเต็มระบบนะครับผมเต็มระบบนะ4เกียร์จบๆไปฮะ1 2 3ไปครับผม เกียร์2อันนี้ผมน่าจะใส่เกียร์ไวไปหรือเปล่า ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ มาครับเกียร์3วิ่งเป็น300กว่าแล้วอ่ะ เกียร์4ครับ เฮ้ยเหมือนรอบตกนะนี่เหมือนรอบตกนะ <laughs> โอ้โหขับยากจริง เกียร์4วิ่งไป398ครับผม นะ400นะ400นะ400ครับผม โอเคตันแล้ว เดี๋ยว400กว่า โอ้โหเดี๋ยวเราลองรถบ่าวอาร์มบ้างนะมาครับในรอบนี้ผมจะลองรถของบ่าวอาร์มนะครับมาดูกันว่ารถบ่าวอาร์มเนี่ยจะแรงสู้รถป๋าบอลได้หรือเปล่านะมา เดี๋ยวเริ่มเลยนะตรงนี้เสียงค่อนข้างดังเดี๋ยวเราต้องไปละไปครับผม ไปครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง ไปครับนิ่งๆออกตัวนิ่งๆมา อุ้ย เกียร์สามครับผม อันนี้รถบ่าวอาร์มรถบ่าวอาร์มจะไปเป็นรถป๋าบอลให้ได้เลย <laughs> มาครับรถบ่าวอาร์มวิ่งไปแล้วนะครับ300กว่า เกียร์สี่น่าจะตันแล้วอ่ะ เกียร์สี่ต่อเลยอันนี้ผมอาจจะใส่เกียร์ช้าหรือ delay นิดนึงนะไม่รู้ว่าต้องใส่ตอนไหน โอ้300กว่าเหมือนกันนะ จะแตะ400หรือเปล่า อ่ะเครื่องวูบเหมือนกันนะ900ไอ้300กว่า โอ้ย ผมลองเต็มที่แล้วนะอันนี้เหยียบคันเร่งแบบไม่ยกเลยนะทุกคนก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ398ประมาณนี้ ก็แรงอยู่นะ <laughs> ใน map เนี่ยคนเล่นรถป๋าบอลเยอะอยู่นะรถบ่าวอาร์มคนก็เล่นเยอะนะครับหลังจาก test รถไปเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วนะผมใช้จอยพวงมาลัยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ลื่นไหลสักเท่าไหร่เนาะแต่เอาเป็นว่าเมื่อกี้เนี้ยผมก็แยกไม่ค่อยออกนะว่ารถป๋าบอลกับบ่าวอาร์มเนี่ยรถใครแรงกว่ากันเอาเป็นว่าพี่ๆน้องๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกได้นะว่ารถป๋าบอลกับบ่าวอาร์มใครแรงกว่าเดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนี้ไปเดี๋ยวแถมให้อีกคันนึงแล้วกันนะเมื่อกี้เนี่ยผมลองจะขับรถใหญ่แล้วรถไอ้กระบะเนี่ยไอ้เหี้ยมันขับยากอยู่นะโอ้โหมีเวฟแบบว่าเวฟส่งของเลยนะมาเดี๋ยวผมเอาสักคันนึงเอาสีเขียวแล้วกัน ชอบอะไรที่มันเป็นสีเขียวเหลือเกินอันนี้น่าจะ110ป่ะนี่น่าจะ110นะ โอเค ผมฟังแค่เสียงนี่ฟังแค่เสียง ดู detail ด้วย อันนี้มันทรงอะไรวะเนี่ย อันนี้มันคือรถทรงอะไรเนี่ยทุกคน อันนี้คือรถทรงอะไรคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ มาเดี๋ยวลองขับหน่อยแล้วกันเสียงท่อแม่งแปลกๆมา โอ้ โห เล็บเลยเหรอ เบรกไม่อยู่ โคตรแรง เอาเฮ้ยมีคนซ้อนมาด้วยมาเดี๋ยวพี่พาซิ่งน้อง อ้าวโดดลงไปแล้ว โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ดูเสียงดิ ไอ้เชี่ย โอ้โห แรงจัด คันนี้แรงจัดเลย และหลังจากที่ลองรถไปนะครับ จะบอกว่าไอ้คันเขียวนี่แม่งโอ้โหนี่มันเวฟอะไรในเวฟปีศาจหรือเปล่าวะ เสียงโคตรโหด โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็เหมือนเดิม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ก็รู้แหละ ถ้าพูดคำนี้ทุกคนก็จะรู้สึกเบื่อแล้วเฮียมึงพูดอีกอะเอาเป็นว่าพูดแค่นี้แหละ โอเคนะ แล้วเป็นว่าอย่าลืมนะ คอมเมนต์มาด้วยนะ รถป๋าบอลกับบ่าวอาร์มเนี่ยทุกคนเลือกรถคันไหนกันนะครับ โอ้โห จากที่ผมมาลอง test เองเนี่ยก็มันแรงพอๆกันอะถ้าห่างกันก็ห่างกันนิดนึง หรือผมอาจจะใส่เกียร์พลาดไปด้วย เพราะว่าใช้จอยพวงมาลัยขับเนี่ย ไอ้ชี่จะบอกว่ายากกว่าเล่นปกติพอสมควรนะเพราะมันแปลงมาเนาะแต่ก็สนุกดีครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากประมาณนี้แล้วกันนะแล้วก็หลังจากที่ผมได้ test รถป๋าบอลกับบ่าวอาร์มไปเนี่ยผมว่ามีคนเนี่ยอยากจะเข้ามาเล่นแล้วมาลองบ้างนะเดี๋ยวผมทิ้งชื่อ map ไว้ให้นะครับ มายัง อ้าวยังไม่มา อ้าวดีดแป๊ด มาแล้วนะครับนี่คือชื่อ map นะถ้าใครอยากจะเล่นก็ลองเข้าไปเล่นดูนะและถ้าใครเนี่ยอยากจะมีโอกาสที่จะได้จอยเกมกับผมหรือว่าได้มาเล่นเกมใน Roblox ด้วยกันนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกมาได้เลยนะครับผมใครสมัครแล้วก็มาคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันว่าสมัครแล้วแล้วก็อุ๊ยอะไรวะเนี่ย เอ้า เชื่ออะไรวะเนี่ย เอ้า อะไรของมันวะเอาเป็นว่าสมัครสมาชิกมาได้ครับเผื่อมีโอกาสได้เล่นด้วยกันนะทุกคนเอาเป็นว่าสมัครสมาชิกได้หน้าช่องเลยนะครับและขอแถมอีกนิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญกูนะเว้ยทุกคนจะบอกว่าถ้าอยากให้ผมเล่น map อะไรต่อไปเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะว่าอยากให้เล่น map นี้ชื่อ map อะไรก็ว่ากันไปนะครับอยากให้ผมเล่นตะลุย map ต่างๆหรืออยากให้ผมเล่นเกมไหนหรือทำ quest อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับหรือว่าแบบว่ามีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เนาะแล้วผมก็จะบอกว่าผมเนี่ยมี live stream ใน TikTok ด้วยนะครับใน YouTube เนี่ยอาจจะตามมาเร็วๆนี้เพราะว่าคอมผมเนี่ยมันไม่ไหวนะบางทีมันก็ lag ลุ้นดวงเอาอะบางวันแม่งก็ไม่ lag เลยแต่บางวันก็ lag ชิบหายนะครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปโดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันเป็นการ test รถแล้วก็ลองรถไปซะส่วนใหญ่เนาะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพูดเยอะก็รำคาญกูอีกนะคนดูนะเอาเป็นว่าโดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วมีคนถามมาเยอะด้วยนะใน TikTok นะว่าแบบพี่ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยซึ่งไปดูคลิปย้อนหลังได้นะทำคลิปรีวิวไว้แล้วแต่ตอนนี้อุปกรณ์ผมเนี่ยได้ทำการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ full set แบบว่าเกมจอยพวงมาลัยผมก็ตึงเอาเรื่องอยู่เป็นงาน DIY ของฝีมือแม่ผมเองนะครับเดี๋ยวไว้ทำคลิปลงให้ดูแล้วกันเอาเป็นว่าติดตามไปโชว์ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะพูดตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรำคาญกูอยู่เหมือนกันเนี่ยคือพี่ๆน้องๆเนี่ยชอบบ่นไงว่าไอโชว์พูดมากจังว่าเมื่อไหร่จะเข้าเนื้อเอาเป็นว่าก็ฝากดูคลิปให้จบด้วยแล้วกันนะทุกคนนะแล้วก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้หรืออยากจะมาเจอกันสดๆเนี่ยสามารถมาดูไลฟ์ได้ใน TikTok นะครับไลฟ์ก็ช่วงตอนเย็นตอนมืดอะไรประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ติดตามไว้จะได้แจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่เว้ย